นะคะ แล้วก็ สวัสดีพี่รัชนีนะคะถ้าฟังพี่รัชนีเมื่อกี้แล้วนึกถึงตัวเองในเรื่องภูมิแพ้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ ขอรายงานตัวอีกทีหนึ่งนะคะ ชื่อพันตำรวจโทหญิงสาสรันนันโทนะคะ เป็นพยาบาลสพ3อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ที่แผนกเด็กนะคะ ก็ได้ขอได้รู้จักกับ X39 เนี่ยนะคะ จากคุณปีเตอร์นะคะ คือมีเรื่องที่จะเล่าว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือมีอาการป่วยเยอะ ที่บอกว่าป่วยทั้งหมด 11 โรคที่บอกนะคะ คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือ 11 โรคนี่คือรักษาอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีเยอะกว่านี้มีตั้งแต่เคยอ่อนแรงซีกซ้ายมาแล้วนะคะ รักษาแบบสโตรกกินยาละลายลิ่มเลือดมาแล้วนะคะ คืออาการดีนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ มีเคยตอนที่สมัยที่ท้องนะคะ ก็คือมีครรภ์เป็นพิษท้อง2ครั้งครรภ์เป็นพิษ2ครั้ง แล้วก็ตอนที่ท้องก็มีไส้ติ่งอักเสบต้องตัดไส้ติ่งในขณะที่เราท้องลูกอยู่ในท้องนะคะ แล้วก็มีซิสที่รังไข่เคยตัดรังไข่ข้างขวาไปแล้วนะคะและตอนที่ตัดรังไข่ก็เกิด มีดไปโดนลำไส้ก็ repair bowel นะคะ ก็คือซ่อมแซมลำไส้นะคะ ก็คืออาการนั้นก็คือค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าที่บอกไป 11 โรคคืออาการที่สังเกตเห็นตอนที่ว่าเรามาใช้แผน X39 นะคะ ก็ขอเล่าประสบการณ์แบบว่าคือเล่าตอนไหนก็คือมีความประทับใจใน X39 มากเพราะว่าใช้แล้วเราดีขึ้นอย่างนี้ จริงๆเลยเหรอ จนกระทั่งเราพิสูจน์แม้กระทั่งตัวเอง แล้วก็ผลแลบล่าสุดเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์ใช้ที่ว่ามันดีขึ้นกับตัวและคนในครอบครัวที่เรามีความมั่นใจในการที่เราจะบอกต่อนะคะ ก็ที่บอกว่ามีอาการคืออาการนี่มีตั้งแต่อาการหัวจดเท้าเลยนะคะ จะมีหลายๆคนบอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้ยังไง คือทุกวันนี้นะคะ เราเชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ได้ เราดูแลตัวเอง เรากินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อได้ทำความดีและบอกสิ่งดีๆต่อให้คนที่เรารักนะคะ ก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอด จนกระทั่งว่าได้มาเจอสิ่งดีๆก็คือ X39 เนี่ยแหละค่ะ ก็จะขอเล่าประสบการณ์คร่าวๆนะคะ ในเรื่องที่อาการป่วยแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่บอกว่าป่วยตั้งแต่หัวจดเท้ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเอาตั้งแต่หัวก็คือผม เดิมทีเป็นคนที่ผมร่วงคือเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เป็นภูมิแพ้เนี่ยคือแพ้หลายอย่างมากนะคะ เนื้อนมไข่ของดองอาหารทะเลผลไม้บางชนิดปลาน้ำจืดก็กินได้บางชนิดนะคะ แพ้อากาศแพ้ฝุ่นเห็บหมัดยุงอันนี้แพ้หมดเลยนะคะ อาหารทุกวันนี้ก็กินก็คือเหมือนกับว่าต้องกินเจ หรืออาจจะกินปลาน้ำจืดได้บางชนิดนะคะ แล้วก็อาการที่ว่าที่เจอตั้งแต่หัวจนเท้าเริ่มตั้งแต่ผม เดิมทีเป็นคนที่ผมร่วงนะคะ ผมร่วงเยอะมาก เคยไปทำสถานไปที่สถาบันเทสเกี่ยวกับ ผมเนี่ยนะคะที่สถาบันการที่เขา test ให้ว่าเราร่วงจริงหรือเปล่าแต่ละครั้งเนี่ยเราสระผมแล้วร่วงเท่าไหร่ก็คือเป็นคนที่แพ้ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็แพ้เยอะมากแล้วก็ไป test ดูเคยแพ้ เคยร่วงเยอะสุดก็คือ200เส้นต่อครั้งนะคะในการสระครั้งหนึ่งแต่ดีว่าเป็นคนที่ผมเยอะแต่พอสระทีไรมันก็จะร่วงลงมาอย่างนี้นะคะ ก็ ที่สังเกตที่ใช้ X39 มาเนี่ยค่ะเริ่มใช้มาประมาณ1เดือนกับ1สัปดาห์ พอเราสังเกตนะคะผมที่มันเคยร่วงแต่ละครั้งเวลาเราสระมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะแต่ก่อนเนี่ยที่บ้านบอกว่าพอสระผมทีพอเราเป่าผมแดงผมทีเนี่ยคือต้องตามเก็บผมเยอะมากแต่ตอนเนี้ยเห็นเลยว่าร่วงแต่ก็คือร่วงธรรมดาที่แบบร่วงได้ไม่ได้ว่าร่วงแบบออกมาติดมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยไอ้เรื่องแล้วก็เรื่องที่ว่าป่วยเยอะช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพอเราเข้าเวรเยอะๆนะคะ เราก็จะภูมิเราต่ำแล้วก็จะเป็นเฮอร์ปีเป็นเริมขึ้นมาที่ปาก